อันนี้พี่เอกก็ทำอาหารนะครับผมนี่พี่เอกกุ๊กกู
ครับผม ทำการผาดโผนกิจกรรม
ได้ยินเสียงไก่ป่าเพื่อน มันร้องมาจาก
ขอบคุณเพื่อนครับผมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมขอบคุณครับตอนนี้เรามาถึงท่าแล้วนะเพื่อนนะ นี่นั่งเรือแบ็คเพอร์ของใครของมันนะครับผม นี่กินให้อร่อยอร่อยแล้วครับผม
นี่ครับผม
ให้พี่หนุ่มหุงข้าวอยู่ด้านบนนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยมีนะเพื่อนนะ
บรรยากาศครับ
ขอเก็บตรงแก้มนะครับแก้มนี่อร่อยมาก
ตัวใหญ่มากครับผมนี่พี่เอกยิงได้นะ ยอดเลย ยามเย็นครับผม นี่ครับก็ บรรยากาศที่บ้านริมน้ำยามเย็นนะเพื่อนๆ อันนี้พี่เอกก็ทำอาหารนะครับผมนี่พี่เอกกุ๊กกู
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
นี่หุงข้าวพี่หนุ่ม
เอา หน้าที่ผมนะหุงข้าวเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกต้มปลาไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ต้มยำนะพี่เอก
ช่วงนี้พี่หนุ่มกำลังไปเอาบรรยากาศเอาวิวนะครับผมหรือว่าเอาหน้าปก
<laughs> โอ้ยตรงนี้สวยมุมนี้สวยมากพี่เอก เดี๋ยวถ้าอนาคตเราทำตาข่ายตรงนี้นะเพื่อนนะเรามานอนตรงนี้นะ
นอนเล่นนะพี่หนุ่มนะเอาสแลนดำคุมด้านบนอ่ะ
สุดๆจริงๆนะใช่ ได้
กันแดดอ่ะงี้เลย
นี่มานอนอาบแดดเลยพี่เอก ฝรั่งเขายังชอบนอนอาบแดดกันเลยตรงเนี้ย แล้วก็วันนี้เรามาทำตรงข้างล่างนะครับผมเป็นชั้นวางของอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวให้ดูนี่ประมาณนี้นะ
ไม่แน่นะอาทิตย์หน้ามาทำนะพี่หนุ่ม
นี่ชั้นวางของ2ชั้นเลยนะเพื่อนไม่ใช่ธรรมดานะ ทำ2ชั้นเลยแล้วก็พี่เอกก็มาทำโมบาย ไปดูได้นะช่องพี่เอกครับผม
บ้าน
นี
น้อ่ง สองชั้นส
บรรยากาศยามเย็นครับผม
ี สันงามตา
ฮู้ฮู
บ้านเรานี่มุงด้วยยา
้ นี
หลัง่คาก็ไม่พ้นหู
โหดวงจันทร์ก็สวยครับคืนนี้ คืนนี้จันทร์นวลปอง
นวลทอง
<laughs> โอเคครับตามชมคลิปเต็มนะครับผม
นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ผมหุงข้าวกับพี่หนุ่มนี่นะครับผม ดูนะครับพี่แก ไปเอาบรรยากาศนะเพื่อนนะ อ๋อพี่หนุ่ม ทำการผาดโผนกิจกรรม พี่หนุ่มขอลองตกน้ำให้ผมดูหน่อย
โอ้ยไม้ข้างล่าง
เต็ม
ยาวผุดโผล่ พี่เอกนี่ พี่เอกแบบคลี่ก็ได้นะพี่เอกคลี่เป็นไหม เอามือคลี่เนี่ยมันจะเห็นผมชัดขึ้นนะเป็นไง
โอ้โหยังเท่อะยังเท่ไอ้หนุ่ม
หล่อยัง หล่อยัง
รอชัดแจ๋วเลยอะ
นี่ มุมสวยครับตรงนี้เป็นมุมอนาคตนะ ตรงนี้นะเพื่อนๆ เราจะทำเป็น ที่ตาข่ายนะ สารตาข่ายเผื่อตกอะไรไปก็เล่นในน้ำกันเลยอะ เตรียมชุดมาเรียบร้อยนะ มาเล่นน้ำด้วยกันเลยครับผม สนุกแน่นอน นี่เก๋ครับผมมา เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ นี่ <laughs> กายกรรมบาดผม <laughs> เสียว อันตรายไหม
เข้าจะไหม้แล้วพี่หนุ่ม
โอเคมาพี่ นี่ครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้เราถ่ายคลิปให้พี่เอกอยู่นะแล้วก็
แป๊บนึง
ได้ยินเสียงไก่ป่าเพื่อน มันร้องมาจาก ในบ้าน
ข้างในอ่ะข้างในหนุ่ม
ด้านในเนี่ย คือข้างในนี่เป็นบ้านล้าง MPC เก่านะ พี่เอกว่ามันคิดว่ามันคงจะขึ้นนอนอยู่ข้างบนนั่นแหละ เดี๋ยวนะเพื่อนๆมันเงียบกริบเลยอะ
นอนด้านบนไม่แน่นอนนะ
เมื่อกี้มันร้องอย่างไรพี่เอก โห แสดงว่าเพื่อนๆถ้าไม่ได้ยินตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆไปฟังในช่องพี่เอกนะครับผม ถ้าอยากจะได้ยินเสียงไก่ป่าแบบชัดเจนเลยนะ ร้อง นั่นนั่นพี่เอก
นกเป็ดนกเป็ด
เอาไม่ใช่หรอโอ้ยพลาดเลยเพื่อน ให้เพื่อนๆไปฟังในช่องพี่เอกนะครับผม <laughs> ใครอยากจะฟังไก่ป่าร้องนะ
ยังไม่ทันได้ฟังอ่ะ
โอ้ย
หมดซะก่อนอ่ะ
พี่เอกนี่แบบนี่ให้เพื่อนๆไปตามช่องพี่เอกอีกแล้วเนี่ย <laughs> ชงให้พี่เอกอย่างเรื่อยเลยผม
ของพี่หนุ่มไม่ได้ทินไม่ทันได้ฟังนะ
<laughs> ไม่ได้ฟังก็แกะว่าจะฟังเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ยโอ้ยมันเป็นนาทีกว่าแล้วมันยังไม่มีไก่ป่าร้องเลย
เพื่อน เสียดายนะ
ไปฟังในกล้องพี่เอกแล้วกันครับผม นี่ โอเคครับผมเพื่อนตอนนี้
โอ้โหลมเย็นเลย ลมมาแบบโกรกโกรกเลยหนุ่ม
ลมก็มาด้วยนะครับแต่โมบายไม่ดังนะพี่ โมบายเราไม่ดังก้องแก้งก้องแก้งเลย นี่ครับผมก็ตอนนี้เราทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากเพื่อนๆที่จะเข้าไปติดตามพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง XBM นะครับแล้วก็ YNP ด้วยนะครับผม นี่ บรรยากาศนะครับผม ก็ไปดูช่องเต็มของพวกเรานะครับผม สนุกแน่นอนนะครับผมวันนี้เราทำอะไรกันบ้างสนุกมากๆเลยนะครับผม พี่เอกอวยพร FC หน่อยฮะ <laughs> อวยพรได้เลยครับผม
ขอบคุณเพื่อนครับผมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมขอบคุณครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เอก BM ด้วยนะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขตลอดไปนะครับ ปีนี้ขอให้เพื่อนๆพบแต่สิ่งดีๆครับผม นี่ความสุขเป็นสิ่งสำคัญครับ
หาซื้อไม่ได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับผมอยากให้เพื่อนถ้าเพื่อนๆมีความสุขทุกคนก็ถือว่า
ครับใช้
happy แล้วพี่หนุ่ม
มีเวลาก็ไปลองหาเวลาทำกันแบบนี้นะครับผม ไปทำอะไรกินกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรนะที่
เที่ยวนะ
แม่น้ำหรือว่าอะไรนะครับแต่ถ้าไปไม่ได้จริงๆก็ดูพวกเราได้แหละครับผม <laughs> เหมือนกับได้ไปแล้วแหละครับผมนี่ บ๊ายบาย
เนี่ยตอนนี้เรามาถึงท่าแล้วนะเพื่อนนะ นี่นั่งเรือแบ็คเพอร์ของใครของมันนะครับผม
ส่วนตัวหรือส่วนตัว
เขาเรียกว่าแบ็คเพอร์นะเพื่อนนะ
โอ้โห
คนละลำเลยครับวันนี้ นี่พี่หนุ่มก็หนึ่งลำก็ของพี่หนุ่มนะครับ เนี่ยมันไม่จมเพื่อนเนี่ยนั่งมาได้ครับผมกระบะผสมปูนเนี่ย
ก็ลองดูนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆที่อยากจะ
นั่งเรือเนาะ
ลอง แบบเนี้ย เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม
ไม่จมด้วยหาปลาก็ได้นั่งวันนี้หาปลาใส่ข่ายได้หมดอะ
ไป
เอาเด็กๆมาเล่นก็ได้แต่ต้องอยู่ในความดูแลของพ่อแม่นะครับผม นี่
โอเคสุดยอดครับผม ไปก่อนครับ